สนับสนุนโดย BYD Dolphin
สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่มาแล้ววันนี้เริ่มต้นที่อุทัยธานี ที่ถนนสายในลานสักอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี มีรถกระบะคันหนึ่งกำลังลากโอ่งขนาดใหญ่ความจุ 1,500 ลิตร ใหญ่4 เท่าของโอ่งปกติครับ ใช้เชือกผูกกับไม้ยาว2 ท่อน มีไม้วางเป็นฐานอีก4 ท่อน แล้วนำเชือกผูกยึดโอ่งไว้กับไม้ ดูครับ ลากไปบนถนนอย่างไหลลื่น ไม่มีสะดุด ถนนไม่มีรอย จะเบรกจะขับไปข้างหน้าก็ไม่มีปัญหา
เก่งมากๆคนไทยทำได้
จังหวะต้องเลี้ยวซ้ายเข้าซอย ก็เลี้ยวอย่างสบาย ขับลากโอ่งไปเรื่อยครับจนถึงบ้าน คุณตาวัย 73 ปีเล่าให้ฟังว่าเพิ่งย้ายบ้านมาอยู่ที่นี่ หาคนรับย้ายโอ่งไม่ได้ ไม่มีใครรับ บอกว่าไม่คุ้มค่าจ้าง และกลัวว่าจะทำโอ่งของคุณตาแตก คุณตาไม่มีทางเลือก จึงต้องย้ายโอ่งใบนี้ด้วยตัวเอง
เก่งมากครับไม่ต้องใช้ล้อดูนะครับไม่ต้องใช้ล้อ
คุณตาบอกว่าคิดถึงสมัยก่อน เคยเห็นปู่ใช้เกวียนย้ายของ จึงลองทำดูบ้าง ใช้ไม้ยูคาลิปตัสที่พอหาได้ แล้วใช้เชือกผูกเป็นเกวียนแบบไม่มีล้อ ลากโอ่งมาบนถนนเป็นระยะทาง 3 กิโลเมตร มาแบบนี้ครับ มาถึงบ้านอย่างปลอดภัย แบบไม่มีรอยขีดข่วน
เมื่อสมัยก่อนเขาไม่เกวียนใช่ไหมแล้วก็ได้อย่างเขาเรียกทวกเกวียนใช่ไหมคิดเอาอย่างนี้ก็ลากเอารถค่อยรถลากมา
โดยที่ไม่มีล้อเลยใช่ไหม
ไม่มีล้อระยะประมาณ3 กิโล
จนถึงบ้าน
จนถึงบ้าน
ไม่เป็นไรโอ่งไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไร
เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆครับนอกลู่ต่อมาไปโคราช ที่ถนนสายดงน้อยโนนแดงตำบลกระชอนอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา ถนนสายนี้เป็นหลุมเป็นบ่อ ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนมาก ทั้งรถเล็กรถใหญ่มอเตอร์ไซค์เดือดร้อนเหมือนกันหมด ชาวบ้านทนไม่ไหว วันนี้จึงรวมตัวกันตีกอล์ฟประชดผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ดูครับ มีการปูหญ้าเทียมสีเขียว มีนักกอล์ฟ มีแคดดี้กางร่มให้นักกอล์ฟ มีหลุมมีธง เหมือนสนามกอล์ฟจริงครับ แล้วก็ตีกอล์ฟ วาดวงสวิง ซ้อมสวิงลมก่อนครับ ซ้อมหลายที และคราวนี้ก็ตีจริง พอหัวโดนลูกกอล์ฟ ทุกคนก็ส่งเสียงเฮกันอย่างสนุกสนาน คุณเปรมานิชชุ่มกลาง
เส้นนี้นะคะ
ชาวบ้านที่เดือดร้อนกับถนนสายนี้บอกว่า
ก็คือพวกเราเดือดร้อนจริงๆ
วันนี้ชาวบ้านหลายหมู่บ้านที่ใช้ถนนเส้นนี้
ถ้าไม่เดือดร้อนจริงๆไม่ออก
ออกมาตีกอล์ฟเพื่อเป็นการประชดผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับถนนเส้นนี้ ที่เลือกประชดด้วยการตีกอล์ฟเพราะเห็นว่าถนนเส้นนี้มีหลุมเยอะดี ถนนเส้นนี้เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นระยะทางกว่า 6 กิโลเมตร เป็นแบบนี้มา 30 ปีแล้ว ไม่ได้รับความเหลียวแลจากผู้เกี่ยวข้อง และบอกด้วยว่าชาวบ้านจะรวมกลุ่มแบบนี้ทุกเดือน เดือนละ1 ครั้ง จนกว่าถนนจะดีขึ้น
30 ปีแล้วนะคะถนนเส้นนี้มีเคยมีการพัฒนาเลย ก็เลยมาตีกอล์ฟประชด เห็นหลุมมาหลาย ต้องทำทุกเดือนเพราะว่าไม่ไหวแล้วจริงๆประชดทุกเดือนค่ะ
เราจะประชดทุกเดือน
หน้าไหนหน้าฝนหน้าอะไรก็จะทำประชดแบบว่าตามหน้านะคะ เหมือนตามฤดูกาลนะคะจนกว่าจะทำค่ะ
สอบถามไปยังนายกอบต.คุณสมพรประกอบผลบอกว่า ถนนนี้อบต.ซ่อมไม่ได้เพราะอยู่ในความรับผิดชอบของกรมชลประทาน แต่ทราบมาว่าทางกรมชลได้งบประมาณมาแล้วคาดว่าจะซ่อมเสร็จภายในปีนี้ ต้องช่วยกันครับชาวบ้านเดือดร้อนจริงๆน้องรู้ต่อมาไปน่าน ที่สนามกีฬาโรงเรียนปัวอำเภอปัวจังหวัดน่านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดตัว Health Rider หรืออสม Rider อย่างเป็นทางการ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับเริ่มแล้วอย่างเป็นทางการ
เป็นบริการจัดมอเตอร์ไซค์ส่งยาถึงบ้านผู้ป่วย ลดความแออัดลดการรอคอยยา โดยมีสสส.เสริมสร้างความปลอดภัย ด้วยการให้ Health Rider สวมหมวกกันน็อก 100% เพื่อให้การส่งยาถึงผู้ป่วยปลอดภัยทั้งผู้ส่งและผู้รับ
แข็งแรงเนี่ยนะเป็นความดันเนาะ น้ำหมอไปนัดจะได้
งานนี้มีนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุข คุณเทวาปัญญาบุญรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน คณะผู้บริหารส่วนราชการอสม.และจิตอาสาในพื้นที่มาร่วมงานกว่า 2,600 คน คุณหมอชลน่านบอกว่าอสม.ไรเดอร์หรือ Health Rider บริการส่งยาให้ผู้ป่วยถึงบ้านเป็นนวัตกรรมที่ช่วยสนับสนุนการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล ในการยกระดับ 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว โดยจะเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วจัดส่งยาและเวชภัณฑ์ที่จำเป็นให้กับผู้ป่วยถึงบ้านฟรีโดยเฉพาะผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงช่วยอำนวยความสะดวกให้ทั้งผู้ป่วยและญาติไม่ต้องเดินทางมารับยาที่โรงพยาบาล รวมทั้งเป็นอีกทางเลือกสำหรับผู้ป่วยที่ไม่สะดวกไปรับยาที่โรงพยาบาล ลดความเสี่ยงการติดเชื้อที่โรงพยาบาลและลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางมารับยาเปิดตัว Health Rider วันนี้ท่านรัฐมนตรีชลน่านแต่งตัวเป็นไรเดอร์ส่งยาเต็มยศเลยครับ
ไปหาบ้านบัตรงาน และ Help Rider จะมี ได้รับมอบ อุปกรณ์ และก็เสื้อ
ถ้าทำได้ครบทั่วประเทศคนไทยโชคดีครับต้องรู้ส่งท้ายไปบราซิล ขณะนี้เมืองไทยอากาศร้อนจัดแต่ที่ย่านกัวราชีบาในเมืองริโอประเทศบราซิล อากาศที่นั่นร้อนจัดยิ่งกว่าเมืองไทยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาความรู้สึกเชิงร้อนที่นั่นสูงถึง 62.3 องศาเซลเซียสร้อนที่สุดเป็นประวัติการณ์แม้ว่าอุณหภูมิจริงจะอยู่ที่ 40 องศาเซลเซียสแต่ความชื้นทำให้รู้สึกเหมือนร้อน 62 องศาเซลเซียส คนที่นั่นจึงคลายร้อนด้วยการไปที่ชายหาดโคปาคาบาน่าและชายหาดอีปาเนมาชายหาดที่มีชื่อเสียงระดับโลกนอกจากคนแน่นชายหาดแล้วสระว่ายน้ำก็มีคนเต็ม ส่วนคนที่อยู่ห่างทะเลก็ประสบปัญหาขาดน้ำดื่มน้ำใช้เมืองกัวราชิบามีแนวโน้มว่าจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นเพราะตั้งอยู่ใกล้มหาสมุทรมีกระแสลมอุ่นจากทางเหนือพัดเข้ามา จากคลิปที่เห็นนอกจากปัญหาอุณหภูมิร้อนจัดแล้ว สิ่งที่เป็นปัญหาใหญ่ของบราซิลตอนนี้ก็คือ คนที่นั่นมีน้ำหนักตัวเกินมาตรฐาน จากสถิติพบว่า1 ใน 4 ของผู้ใหญ่ในบราซิลเป็นโรคอ้วน ซึ่งจะก่อให้เกิดโรคต่างๆตามมาอีกมากมาย
Da comunidade para vir pro lado de fora.
โรคร้อนยิ่งดูยิ่งน่ากลัวครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกลู่